สวัสดีครับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับช่องของผมนะครับช่องทุกวันคือโอกาสนะครับอย่าลืมครับว่าถ้า ชอบคลิปของผมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นมา คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเฉพาะกิจจะมาไม่บ่อยนะครับซึ่งก็แน่นอนละมันเป็นเรื่องมงคลของรัฐบาลนะครับซึ่งก็จะมา10วัน15วันมาทีนะครับตามสเต็ปของมันอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เลขมงคลของรัฐบาลซึ่ง นะครับงวดก่อนหรือรอบก่อนก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมให้ไว้ครั้งก่อนนะแต่ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหาของวันนี้นะครับรอบนี้วันที่16นี้ผมอยากฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนว่า ผมทำมานะครับเพื่อความบันเทิงนะครับรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ผมไม่แจกสูตรใดๆนะครับแล้วไม่มีสูตรหรือการคำนวณในนี้ให้โชว์ดูนะครับแล้วก็ผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผมไม่อยากเล่นพนันสนับสนุนให้ซื้อรัฐบาลนะครับซื้อสลากกินแบ่งนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราดูของ รอบก่อนนะซึ่งผมให้ไว้ย้อนหลังคลิปได้นะครับผมให้ล่วงหน้าแน่นอนนะซึ่งผลออกมานะครับผมจะดูอยู่แค่3ตัวบนกับ2ตัวล่างเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็จะมีเลขดับหรือเลขเน่าไว้ให้ที่ไม่อยากให้ไปเล่นเลขนี้นะครับแล้วก็เลขมงคลเด่นๆนะเด่นๆมาเลยแล้วก็เลขที่ผมคิดว่าจับคู่มาให้ว่ามีความน่าเป็นไปได้ซึ่งผมก็จะเป็นเลขรองนะสังเกตว่าจะเป็นเลขรองผมไม่ได้จับคู่แบบศาสตร์ไปผมจะเป็นเลขรองซึ่งเลขรองมันก็จะเป็นเลขประมาณนี้แล้วก็เอามาจับคู่กับฝั่งนี้นะครับอ่ะเรามาดูผลนะผลบอกว่า169นะครับเรามาดูเลขเน่าก่อนเลขดับนะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไม่มีสีเห็นเลยเห็นไหม ไม่มีสีเห็นเลยผมมองสีดับและดับจริงๆแม้แต่6ตัวก็ดับหมดเลยนะอ่ะ เป็นเฮงๆปังๆไปแล้วสำหรับเลขดับเสร็จปั๊บปุ๊บเรามาดูของฝั่งทั้งหมดนี้นะครับเลขมงคลแล้วก็เลขที่ผมจับชุดนะครับ196ครับมาไหมมา1นะครับให้เห็น1ตัวนะมา1ให้เห็น1ตัวแน่ๆแล้วนะ มองเห็นกันดีๆและ เกิดอะไรขึ้นครับ ทาง02ครับ ทาง02เกิดอะไรครับ เป็นยังไงครับ ผมมองแล้วนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เข้านะ มงคลนะผมไม่รู้ใครได้ดูหรือเปล่านะย้อนไปดูได้นะครับเป็นเฮงเฮงเต็มเต็มนะเต็มเต็มและมาดูของฝั่ง3ตัว นะครับ3ตัว196ผมให้ไว้ครบนะ ผมให้ไว้ครบนะสังเกตไหมครับ ผมให้ไว้ครบนะ มี6มี9และมี1นะครับเพราะฉะนั้น3ตัวนี้มาครบนะครับวิขอโทษครับ มาครบให้เห็นนะครับให้เห็นนะครับแต่ผมไม่ได้จับ3ตัวไปให้เท่านั้นเอง นะ เอาล่ะผมว่าใครที่ดูอยู่คงอยากจะดูว่าแล้วสำหรับงวดนี้รอบนี้ผมให้อะไรไว้มาเรามาดูกันครับผม ขอขึ้นเลยวิเคราะห์ครับ เลข มงคลครับของ รัฐบาลครับประจำวันที่16ครับ เดือน6ครับ2565ครับ โดยผมให้เลขมงคล นะครับ นะเป็นจตุรทิศ ถูกไหมจตุรทิศ นะ แล้วก็มีเลขดับถูกไหมเลข เน่าหรือคนมักเรียกว่าเลขดับนะหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย เนอะ ผมให้เลข มงคลเด่นๆไว้ดังนี้ครับ1ครับ3ครับ6ครับ9ครับ เลขดับผมยังคงยึดเลข4อยู่ผมมองว่า4ยังไม่สวยเท่าที่ควร และผมจับ เลขชุดมงคลไว้ดังนี้ครับ1 0ครับ3 0 6 0และ9 0ครับ ถัดมาครับผมจับ1 2ครับ3 2 6 2และ9 2ครับ ตัวสุดท้ายครับผมมอง1 5ครับ3 5 6 5และ9 5ครับ เอาละครับ แคปไว้แคปได้ครับนี่คือการวิเคราะห์เลขมงคลของผมนะครับของรัฐบาลประจำวันที่16นี้นะผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสนะครับให้กับตัวเองนะครับเพราะทุกๆวันคือโอกาส อย่าท้ออย่าถอยครับลุยครับ แล้วโอกาสจะวิ่งเข้ามาหาเรา และโอกาสจะเป็นของเรา ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความโชคดีเฮงเฮงเฮงสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ